สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กครับ วันนี้เราขอนำเสนอเหรียญ คริปโตเคอเรนซีเป็นเหรียญที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ใช้เน็ต เล่นกันในคอมพิวเตอร์มือถือออนไลน์ซื้อขายเทรดกันโอนข้ามต่างประเทศ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเหมือนธนาคาร เขาจึงชอบเอาเงินสดเนี่ยใส่ไปที่ธนาคาร แล้วเอาไปโอนซื้อไอ้พวกเหรียญเหล่านี้ครับบิตคอยน์ Ethereum อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าเหรียญ Doge มีเหรียญมากมายครับเพื่อนๆ1เซต10 เหรียญร้านนี้จากราคาเหรียญละ150 ตอนนี้ถ้าซื้อ 10 เหรียญขายแค่เหรียญละ 90 บาท 10 เหรียญ 900 ส่งฟรี แต่เขาบวกค่าส่งไปแล้ว 50 นั่นแหละครับ มันก็คือ 950 บาท 10 เหรียญ ตกเหรียญ 90 บาท ค่าส่ง 50 คุ้มมากๆเลยครับเพื่อนๆ อ่านรายละเอียดครับ ของขวัญปลอบใจ วัสดุ โลหะ รายละเอียดคมชัดสวย ขนาดกว้าง 4 เซน หนา 3 มิล น้ำหนัก 30 กรัม ใส่กรอบพลาสติกใสอย่างดี เป็นกลมๆเนาะ พลาสติกใส ก็เหมือนที่เขาใส่เหรียญกระสาบอะสวยๆอะแกะได้ด้วย เอาเหรียญออกมาดูได้ 1 เซต 10 เหรียญ 950 บาท ส่งฟรี 1 เหรียญน่ะจะ 150 บาท นี่ไงที่ผมบอกเหรียญละ 150 ฟรีบริการชำระเงินปลายทางด้วย สุดยอดมากๆเลยครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ผมจะนำเหรียญแปลกๆ สวยๆ มาให้เพื่อนๆชมจากทั่วโลกเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้ากับเหรียญที่ท่านจะตะลึงกว่าเดิม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย